สวัสดีครับ วันนี้คนที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปี หกเจ็ด วันนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ใครขาดตกคลิปไหนนะครับ ยังไปดูของเซียนคนไหนก็รวมในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะเริ่มต้นที่บ่าวสารคามเลยนะครับ มาทำก็มีให้ลุ้นหกคู่กันสองคู่เหมือนเดิมนะครับเนาะชอบแคปหน้าจอไว้นะครับไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่าวสามจัดให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เน้นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็สามเก้านะครับ เน้นที่สามคู่นะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นไปที่บนเลยนะครับเน้นไปที่บนเลย ล่างก็ธรรมดานะครับ ส่วนกันก็สองคู่นะครับเนาะสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะครับกันไว้ ก็เน้นไปที่บนเหมือนเช่นเคยนะครับงวดที่แล้วก็เน้นที่บนครับเนาะแต่ออกล่างนะครับก็ได้ไปที่ได้ไม่เยอะนะครับเนาะได้ไม่ถึงทุนเลย วันนี้ก็เอาใหม่ครับเนาะวันนี้แก้ตัวใหม่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับใครชอบในทางบ่าวสารคาม ตัวเน้นนะครับให้งบน้อยตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะจัดไปนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็สามเก้านะครับวันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะมั่นใจเหมือนเดิม ค่อนข้างมั่นใจมากถ้าไม่ผิดพลาดไม่ถึงตัวกันแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่อะไรผิดพลาดไม่ถึงตัวกันแน่นอนประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับของบ่าวสารคามก็ หลักร้อยคือสองกับสามกับศูนย์นะครับ <coughs> แคปหน้าจอไว้ครับเนาะใครชอบงวดที่แล้วหลักหก ให้หลักร้อยไปหกก็เต็มเต็มเลยนะครับ วันนี้จับสองมาให้นะครับเนาะสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สองสามเก้านะครับ แล้วก็หลักสามก็สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามเก้านะครับ ส่วนหลักหนึ่งก็บ่าวสามให้จับให้ครับเนาะมันเยอะไปนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวสามซื้อนอกรอบคนเดียวนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับใครชอบแคปหน้าจอไว้ วันนี้มั่นใจนะครับเนาะมั่นใจขอให้แตกสามตัวนะครับเนาะขอให้หลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยทำงานสามัคคีกันนะครับ ก็มาที่ เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะ เอฟ ซี ใจดีเลขหน่วยคู่น่าลงทุนมาก วันนี้วิ่งบนล่างวิ่งสี่ตัวเดียวนะครับ จับคู่ก็แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ สามคู่นะครับเนาะสามคู่เน้นๆเลย บนล่างนะครับมันจะมาบนล่าง ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับของ เอฟ ซี ใจดี เลขประหยัดงบนะครับ เลขประหยัดงบ เอฟ ซี ใจดีเลขน้อยคู่มากครับเนาะเป็นเซียนที่ให้เลขน้อยคู่มากนานๆจะมีห้าหกคู่ครับเนาะส่วนใหญ่จะสามคู่สี่คู่อยู่ประมาณนะครับเนาะแคปจอไว้นะครับของ เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะงวดนี้ ก็มาตามตัวที่เซียนทวีนะครับเลขตารางมันแม่นงวดที่แล้วก็ผิดไปครับเนาะงวดนี้กลับมาแน่นอนครับเนาะค่อนข้างมั่นใจมาแน่นอนแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ เลขตารางเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ศูนย์ สอง หก วิ่งก็วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์นะครับเนาะจับคู่หกคู่เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับ เน้นก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับเนาะเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองชอบหลักเจ็ดนะครับเนาะ เซียนทวี เลขสวยนะครับเนาะก็ชอบแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเลขชุดสามตัวก็มีหกคู่หกชุดนะครับชุดสามตัวชุดเน้นก็คือ ห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะครับชุดเน้นขีดเส้นใต้ให้นะครับของเซียนทวีนะครับเนาะ เซียนทวีตารางแม่นมากนะครับห้ามเผลอนะครับเนาะ หลุดไปแค่งวดเดียว เลขตารางหลุดแค่งวดสองงวด กลับมาเหมือนเดิมครับเนาะของเซียนทวีเลขตารางแม่นๆนะครับ ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับก็ชอบไปแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะของพี่ชายใจดี บนนะครับวิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์แยกบนล่างให้นะครับ จับคู่ให้ก็สี่คู่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ สี่คู่ บนนะครับเนาะบน เลขสามตัวก็เจ็ดหนึ่งห้า ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ส่วนล่างก็วิ่งสี่วิ่งหนึ่งนะครับ จับคู่ก็สี่หนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด เน้นที่สี่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับเนาะของพี่ชายใจดี แยกบนล่างให้ชัดเจนครับเนาะใครชอบของพี่ชายใจดีแคปหน้าจอไว้นะครับ วันนี้พี่ชายใจดีบอกเอาคืนแน่นอนครับเนาะเอาคืนแน่นอน เลขสวยนะครับเนาะส่วนตัวบ่าวสามก็ชอบนะครับเนาะชอบเพราะว่าตรงกันนะครับเนาะตรงกัน สาเหตุที่ชอบนะครับเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับของพี่ชายใจดีครับเนาะเลขแม่นๆนะครับเนาะ แล้วก็มาที่เลข ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะพี่ชายใจดี เลขไม่น่าลงทุนนะครับเลขไม่น่าลงทุนบนนะครับสิบคู่นะครับไปกลับก็ ยี่สิบคู่โดยประมาณนะครับเนาะ ล่างก็แปดคู่ไปกลับก็สิบหกคู่นะครับโดยประมาณ ท่อนล่างคือบนและล่างรวมกันนะครับ ท่อนบนก็คือบนอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเนาะสามารถไปล่างได้ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะใครชอบสายเลขดับนะครับเนาะ สายเลขดับ พี่ชายใจดีว่าอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งถ้าใครได้เลขดีๆเด็ดๆมาแค่ว่าอย่าทุ่มก็พอพี่ชายใจดีบอกอย่าทุ่มแค่เบาๆนะครับเนาะเบาๆเบาๆไว้ ถ้าทิ้งถ้ามันออกมาจะเสียโอกาสนะครับเนาะพี่ชายใจดีย้ำประจำนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ แล้วก็มาที่เลข ต้นตะเคียนทองครับน้องบ่าวสามไปขูดไปจะไปถูเขาเรียกกันไปทาแป้งครับเนาะบ่าวสามไปทำบุญที่วัด ไอ้วัดที่ไปทำบุญประจำนะครับเนาะถวายสังฆทานเสร็จอะไรตัวมีอะไรเสร็จก็ไปทาแป้งนะครับเนาะทาแป้งต้นเจ้าแม่ตะเคียนทองได้เลขสามตัวตรงๆนะครับเนาะสามตัวเต็มๆเลยห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งก็ตัดไว้ด้วยนะครับเนาะก็คือห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะเอ้ยเลข แม่ตะเคียนทองนะครับเนาะต้นตะเคียนทอง เลขสวยครับเนาะตัวส่วนตัวชอบมากเพราะมันตรงกับเลขที่บ่าวสารคามทำด้วยนะครับเนาะ ก็มาที่เซียนใจดีนะครับเนาะเซียนใจดี บนล่างวิ่งเจ็ดรองห้านะครับจับคู่ให้แปดคู่เหมือนเดิม ถ้าเจ็ดมานะครับก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ถ้ามาห้ามาก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เน้นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับสี่คู่ เน้นให้สี่คู่ครับเนาะขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ อ๋อมีห้าสองด้วยนะครับเนาะห้าสองด้วย ขีดเส้นใต้ให้นะครับตัวในตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้ของเซียนใจดีนะครับเนาะ ก็ใครชอบแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ เซียนใจดีเลขวิ่งก็เดินดีครับเนาะนะครับ ถึงจับคู่ไม่เข้าบางทีเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับของเซียนใจดีนะครับเนาะ เซียนใจดีน่าจับตาคนหนึ่งนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะของเซียนใจดี เลขสวยนะครับเนาะเลขสวย มาที่คุณลุงใจดีนะครับเนาะวิ่งเจ็ดรองหนึ่งนะครับคุณลุงใจดี จับคู่ให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย มีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับใครชอบแคปหน้าจอไว้นะครับ ตัวเน้นนะครับก็คือ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับหลักเจ็ด ถ้าหลักหนึ่งก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองคู่นะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆก็ ตัวเน้นนะครับใครชอบเหมือนคุณลุงใจดีจัดไปนะครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบเหมือนคุณคุณลุงใจดีก็ เอาตัวเอกวิ่งนะครับเนาะของคุณลุงใจดีไปหาตัวประกบเองได้เลยนะครับเนาะคุณลุงใจดีงวดที่แล้วก็เลข เหรียญแกก็ทำงานดีนะครับเนาะงวดที่แล้ว วันนี้คาดว่าไม่น่าพลาดนะเนาะจับคู่ไม่น่าพลาด คุณลุงใจดีนะครับ ก็มาที่ชุดของบ่าวสารคามนะครับเนาะ เทียบกับเลข ต้นตะเคียนครับเนาะบ่าวสารคามชอบมากเพราะว่า ตรงกับเลขคำนวณนะครับเนาะที่สาเหตุที่ชอบมากๆคือตรงกับเลขคำนวณตัวเองเลย ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ